มาแล้วตารางการจ่ายเงิน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ เคาะวันแจก หนึ่งหมื่น บาทเงินสดบัตรคนจน บัตรพิการเช็ควันโอน ศูนย์ถึงเก้า เลขท้ายบัตรประชาชนของท่าน เลขไหนโอนวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิป คลังแจงไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านรายนะคะ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ เฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า ล้านราย เช็คเลยใครได้ก่อน วันนี้นะคะ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าสำหรับการจ่ายเงินในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านรายซึ่งเป็นเฟสแรกนั้นแบ่งเป็นผู้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการ เริ่มโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนี้ เป็นการโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยแบ่งตามวันที่ดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน กรมบัญชีกลางโอนเข้าบัญชีผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านราย และผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วยศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชน หนึ่ง สอง สาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชน สี่ ห้า หก เจ็ด วันที่ สามสิบ กันยายน ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วย แปด และ เก้า เราจะทยอยโอนผ่านพร้อมเพย์โดยจัดกลุ่มการโอนเงินแต่ละวันให้กับผู้ได้รับเพื่อไม่ให้กระทบการจ่ายเงินเดือนและอื่นๆ เฉลี่ยจะจ่ายเงินให้กับผู้รับสิทธิ์กลุ่มดังกล่าว วันละ สี่ถึงห้า ล้านราย เมื่อวานนี้นะคะ นายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวตอนหนึ่งระหว่างชี้แจงการแถลงนโยบายรัฐบาล ถึงโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่า การแจกเงินก้อนแรก หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มแรกจากการดูรายชื่อล่าสุด มีประมาณ สิบสี่จุดสอง ล้านราย น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท สำหรับกลุ่มเฟสที่สองนะคะ ไม่น่าจะทันในปีนี้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ